ศาสตราจารย์ลูกหนังมาแล้วครับ มาวิเคราะห์บอลคืนนี้กัน เป็นเกมลาลีกาสเปนคู่ระหว่างโอซาซูน่าพบกับแอตเลติโกมาดริด โอซาซูน่ายังมีความหวังเล็กๆในการลุ้นพื้นที่ยุโรป แม้ว่าผลงานช่วงหลังจะเริ่มสะดุด ไม่ชนะใครมาสองนัดติด หลังจากก่อนหน้านั้นเก็บชัยรวดสามนัดในลีก ช่วงเวลานี้จึงถือว่าสำคัญสุดๆ หากหวังจบในอันดับที่ดีขึ้น สถิติในการเจอกับแอตเลติโกมาดริดในถิ่นถือว่าย่ำแย่ เพราะแพ้รวดมา หก นัดติด ทางด้านแอตเลติโกมาดริดแม้จะเกือบการันตีอันดับ สาม ได้แล้ว แต่ซิเมโอเน่ยังคงเน้นผลเพื่อความเชา ปัจจุบันมีแต้มห่างจากเรอัลมาดริดอันดับ สอง อยู่ ห้า คะแนน และทิ้งห่างที่ สี่ อยู่ หก คะแนน เกมนี้ยังคงใช้ชุดหลักที่กำลังเข้าฟอร์ม โดยมีซอลอตเป็นตัวทีเด็ด พร้อมด้วยจูเลียนอัลวาเรสที่พ้นโทษแบน การเล่นเกมเยือนช่วงหลังของแอตเลติโกยังคงแข็งแกร่ง สรุปเกมนี้ครับ แม้ว่าโอซาซูน่าอยากจะพยายามเอาชนะ แต่ด้วยศักยภาพของแอตเลติโกมาดริดที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน บวกกับสถิติเจอกัน ซึ่งตราหมีทำได้ดีกว่าอย่างมาก เชื่อว่าเกมนี้ทีมเยือนจะอาศัยความแข็งแกร่งและเกมรุกที่หลากหลายกดดันเจ้าบ้านได้ตลอด เก้าสิบ นาที และสุดท้ายจะเป็นตราหมีที่บุกมาคว้า สาม แต้มได้สำเร็จ